อะ <laughs> น้ำพริกปลาทู <laughs> วันนี้ วันนี้ ข่าวอ้าว คืนนี้ทอด เมื่อคืนนี้ทอดปลาทูนะคะ เช้ามาอะไรนะ มาเด็ดพริก ไอ้พอเย็นมาไปกิน จะเหลือ จะเหลือไหม จะเหลือไหม ลุ้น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  <laughs> ขอบคุณพี่วิจารณ์บอกว่า คอยดูน้ำพริกปลาทูจะได้กินบอนะคะ <laughs> มันลงท้องก่อนหรือเปล่า <laughs> ลงท้องอะไรผู้จัดก่อนไหม <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้ทอดนะคะ พอตื่นเช้ามามาเด็ดพริก <laughs> พอเด็ดพริกปุ๊บเสร็จปุ๊บตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะได้กินไหม <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นนะพี่วิจารณ์ว่าคืนนี้จะได้กินน้ำพริกกับน้ำพริกปลาทูไหม <laughs> อ่าลุ้นลุ้นลุ้นจะได้กินบอจะได้กินบอนะคะ อืมนะคะพี่พี่อุดรขานะคะ พี่อุดรเห็นหรือยัง เมื่อคืนเนี้ย <laughs> เมื่อคืนนี้ทอดปลาทูนะคะ พอเช้ามามาเด็ดพริกนะคะ ยังไม่ได้ตำน้ำพริกเลยนะคะ แล้วคืนนี้จะได้กินไหมน้ำพริกปลาทู <laughs> คนลอกขำๆฮาๆพี่วิจารณ์บอกว่ารออะไรรอกินอยู่ <laughs> จะได้กินบอล่ะ <laughs> ลุ้นๆเด้อพี่อุดรก็มาว่าเขาคุยอะไรกัน <laughs> เมื่อคืนนี้สนุกสนานทุกคนนี่นะคะ วันนี้นะคะมะเขือเทศนะคะอ่าคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยยังมีปลาทูอยู่เลย <laughs> เอาให้ดูนี่ ปลาทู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 เมื่อคืนนี้นะทุกคน <laughs> สรุปแล้วนะคะทั้งตะทั้งทอดทั้งคั่วอ่ะเดี๋ยวเอาพริกไปคั่วชานะคะไปไปมามาทั้งวันไม่ได้อะไรอะ <laughs> ไปไปมามาทั้งวันพี่อุดรว่าเขาคุยอะไรกันเขาคุยอะไรกัน <laughs> อ่ะอุบไว้ก่อนอ่ามานะคะ เราจะมาเด็ดพริกนะคะ <coughs> หลังจากที่เรานะคะอ่ะรู้ว่าว่าวันนี้เราจะมีอะไรนะ เราจะมาเด็ดพริกกันนะคะ ขอขยับหน่อยนะคะ คุณวินนี่บอกว่าว้าวว้าวว้าวมีสตรอเบอรี่ <laughs> ไหนสตรอเบอรี่อ๋อสตรอเบอรี่อันนี้ใช่ไหมนี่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 กำลังจะกินกับสลัดนี่ทุกคนนะคะ มีสตรอเบอรี่แอปเปิลแดงๆเนี่ย <laughs> อุ้ยอย่างชอบเลยอ่ะคุณวินนี่ จะบอกว่านะคะอ้าวพี่วิจารณ์บอกสวัสดีคุณอุดรนะคะอย่างชอบนี่กำลังอร่อยเลย เอาให้ดูนะคะ จะมานั่งทานด้วยนี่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 คุณวินนี่ อันนี้ <laughs> ดูสิพี่วิจารณ์มันน่าทานมากเลยนี่นะคะ วันนี้แหละจะมานั่งทานด้วยกันนะคะ มานั่งทานด้วยกันทุกคนนะคะ มานั่งทานอ่า <coughs> แต่แอปเปิลแอปเปิลกล้วยส้มอ่าว่ากันไปนะคะ อืมว่ากันไปมานะคะ เราก็จะมานะคะทำอะไรกินกัน ขยับอันนี้ก่อน ขยับกล้องก่อน สักครู่คุณวินนี่บอกสวัสดีทุกท่านครับนะคะ อ่า ขยับกล้องก่อนนะคะ เราจะมา มานั่งคุยกันอีกนู่นแหละนะคะ แปดโมงครึ่งนู่นแหละประมาณนั้น <coughs> กินกาแฟก่อน <laughs> กินกาแฟก่อนเด้อนะคะ ชักๆจะแบบเสียงไม่มีแล้วนะ กาแฟก่อนนะคะทุกคน วันนี้ขอโทษขออภัยนะ ไม่สวย ขอวันไม่สวยมั่งเถอะนะคะ ถ้าสวยๆทุกวันมัน มันไอ้นี่แล้ว อ่ะ <coughs> อ่ะ นะ อาการ นี่กาแฟนะคะ พี่วิดอนบอกอะไรนะ โปเต้สวัสดีครับ เดี๋ยวไปหาเก้าอี้ก่อน จริงๆแล้วอยากจะ อยากจะนั่งใกล้ๆเพื่อนนะ ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะไกล เพราะว่าอะไรเอ่ย ใกล้มันก็ไม่สวยแหละ เข้าใจ แต่ว่าแบบใกล้บ้างไกลบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ ไปเอาเก้าอี้ก่อนสักครู่ <coughs> อ่า มาเด้อนะคะ เราได้เก้าอี้แล้วนะคะ โอ้ย อากาศดีมากทุกคน จะบอก นี่ อากาศดี ดีดีเด้อนะคะ ขยับลงอีกนิดนึง นี่นะคะ มาเด็ดผักกันนะคะ มาเด็ดผักกันกับอากาศดีๆนะคะ พี่อุดรบอกว่าโปเต้โปเต้สวัสดี คุณวินนี่ก็บอกสวัสดีอ่านะคะ ทุกคนอย่ากระพริบตานะ จะพา จะพากินนี่ คือจะแบบว่าคนอื่นเขาจะกิน <laughs> เขาจะกินแบบสายๆใช่ไหม แต่เรามากินเช้าๆ ตื่นเช้ามาเราก็มาเจอกาแฟบ้านสาววีโอเลย นี่ทุกคน